สมกับเป็นตัวอย่างของวัยรุ่นไทยค่ะ เพราะถึงแม้งานจะรุมจองตัวแค่ไหน แต่ Yaya อุรัสยาก็ไม่เคยทิ้งเรื่องเรียน โดยออกกฎเหล็กไม่รับงานตรงกับวันที่ต้องเข้าเรียนที่อักษรจุฬาค่ะ
ทั้งสองอย่างมันก็ค่อนข้างเครียด แล้วก็ที่จุฬาการแข่งขันก็สูงมาก ค่ะ
แบ่งเวลายังไงบ้างคะ
อืมก็วันที่เรียนคือห้ามห้ามทำงานเลยค่ะต้องต้องไปทุกครั้งที่เรียน แล้วก็ทำงานก็เสาร์อาทิตย์หรือว่าจันทร์อังคาร
คือเป็นข้อตกลงเลยใช่ไหมคะว่าจะไม่รับงานที่ตรงกับเวลาเรียน
ใช่ค่ะ เพราะที่จุฬาเขาก็ strict อยู่แล้วเรื่องเวลาเรียนนะคะ
แต่ถึงจะแบ่งเวลาในเรื่องเรียนและเรื่องงานได้ลงตัวขนาดไหนแต่ก็มีบางครั้งที่สาวยิ้มสวยคนนี้รู้สึกท้อเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าอย่างอย่างคนที่เป็นวัยรุ่นอย่างหรือว่าอย่างกับ Yaya อะไรเงี้ยอาจจะเห็นแบบว่าทำขอทำงานโกยเงินก่อน
นิดนึงนะ <laughs> ตอนที่แบบอืมมันเหนื่อยจริงๆ ก็ท้อนิดนึง แต่ก็รู้สึกว่าโอกาสตรงนี้มันอื้อหือมีแต่คนอยากมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็ต้องสู้ต่อไป
มีเคย
ส่วนเรื่องที่มีคนมาว่าสาว Yaya มีเงินเก็บหลายล้านจากงานละครและงานพรีเซนเตอร์นั้น เจ้าตัวปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่อง เพราะคุณแม่เป็นคนดูแลเรื่องนี้ทั้งหมดค่ะ
สูงขึ้นก็เลย